สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณปรือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความและรูปภาพ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า มาต่อกันที่ลานงูดงดอก อย่างที่หลายคนรู้ ว่ามันไม่ใช่พญานาค หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย และกลายเป็นสถานที่อโคจร ช่องโจร บนโลกโซเชียล รวมถึงสวนสนุก สวนสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ สายพันธุ์ที่มีมาก คือสายพันธุ์เลื้อยคลาน เอาดีๆ ตัวเอียเต็มไปหมด ที่น่าสลดคือ พวกแก่กะโหลกกะลา ลูกหลานไม่ดูแล หรือดื้อรั้น แยกแยะผิดถูกไม่ออก หรืองมงาย ในสิ่งที่คนกลุ่มหนึ่ง เสนอให้เป็นเพียงมุมเดียว หรือด้านเดียว ก็ปักใจเชื่อ งมงาย เห็นจำเลย 288 เป็นผู้มากด้วยบารมี ทั้งที่เนื้อจริงแล้ว ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง นอกจากการหลอกลวง อ้าว รำผีฟ้าก็มา รำกินนารีก็มี เหลืออะไรอีก โคโยตีไปเลย รำกินนารี ให้งูดู มีด้วยเหรอ อีกหน่อยคงเอา รำโนรามาแน่ๆ ฟ้อนเล็บฟ้อนเงียว ดีดไห ต้องเข้า อ้าว ครบวงจรอยู่แล้ว สถานที่อัปยศ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า น่ากลัวอะ มีแต่รุ่นใกล้บูดละ คุณปรือใบหนาดได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ฮ่าฮ่าฮ่า รุ่นใกล้บูด เราะร้ายมากมึง เรื่องปาก ดิฉันยืนหนึ่ง มั่วจริงๆ แหล่งรวมความบันเทิง ฮ่าฮ่าฮ่า นางรำใส่ชุดรำถวาย จะบินโฉบปู่ ขึ้นสวรรค์เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูเล็บซะก่อนพร้อมจิก ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวไรวะ กินหลี หรือกินนาลีเยอะอะป้า ฮ่าฮ่าฮ่า กินนาลีเท่า คุณปรือใบหนาดได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ป้าอานาง เป็นนางในวรรณคดีหรือเปล่า รีเข้มซะด้วยไม่ผสมสุดาเลยป้า ส่งหน้า ส่งไปอยู่เกาะแก้วพิสดาร แต่ช่วยส่งมาให้กู สักแก้วได้มะคอแห้ง นางรำแก่ขนาด แต่ป่วยชอบหยอดตู้นะคะ คุณปรือใบหนาดได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า มารำแก้บน หรืออยากมาออกกล้อง ฮ่าฮ่าฮ่า คิดตั้งนานว่า เหมือนอะไร อีแร้งเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ เหี่ยวพอๆกัน กับนางรำ ร้ายนะเธอ ฮ่าฮ่าฮ่า นางรำแต่ละคน รุ่นใช้เครนยก ไม่งั้นบินไม่ขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า นางรำ ง่อมมาก ปู่ ไม่น่าปลื้ม คิดคอนเทนต์ไม่ออก มีอะไรก็จับใส่จับใส่ไปก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า คุณปรือใบหนาดยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า บอกกูมาสิติ่ง สายยานสายบุญ อุปโลกทั้งหลาย ที่เห็นลานงูผีสิง เป็นสถานที่ ที่น่าไปกราบไหว้ หรือน่าสักการบูชา น่าเลื่อมใส กูอยากถามว่า ตรงไหนก่อน ดูสภาพ ไม่ต่างจาก แหล่งรวม หรือก่อเกิด ความอโคจร ความอุบาท ที่หลอกลวง FC แบบนี้ก็ได้เหรอวะ นี่มันไม่ต่างจาก ร้านเหล้า กลางทุ่งโล่ง ที่แม่ง นึกอยากจะเต้น อยากจะรำ อยากจะเต้นลำทำเพลงแบบไหนก็ได้ แล้วพวกไปกราบไหว้ อะไรก่อน ทำไมถึงยังโง่ งมงายไม่เลิกไม่ลา โง่ที่คิดว่าไอ้จำเลย288เป็นผู้มากบารมี เนี่ยนะ เดี๋ยวนี้มันชื่นชมคนโกหก ปริ้นปอน การอนทอแหล ฆาตกรกันแล้วใช่ไหม หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า โถ สภาพหน้ามึงนี่ แม่ง288ที่แท้ถู เพลงเดียวหาแดกเรียกน้ำตาหลอกติ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า หลุดพ้นด้วยบารมี บ้านพองจิตเองยังเอาตัวไม่รอด ยังไม่สามารถหลุดพ้นจากกลุ่ม คนอัปรีพวกนี้ได้ ศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง สร้างขึ้นมาเพื่อสนองความคลั่งโอนของ FC หน้ามืด ถามว่าศักดิ์สิทธิ์ไหม ดูทรงแล้วไม่มีเอียอะไรเลย นอกจากแหล่งมั่วสุมของบรรดาพวกคนจันไลขับพรือ คุณพรือใบดาดได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า จริง นี่ทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองกิเลสของไอ้พลอีแถนล้วนๆเลยนะ จากคนไม่มีปัญญา หาได้วันละ300ตอนนี้ใช้จ่ายยิ่งกว่าเศรษฐีคักอิหลี ทุกวันนี้ เบย ผู้ดี ขี้คอกคัก ลานเพลินรีจิต ฮ่าฮ่าฮ่า เล่าปั่นกับกูสแก้วปะ ฮ่าฮ่าฮ่า ปาริจิต คาราโอเกะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีคำไหนเหมาะสมเท่ากับคำว่า ที่อโคจร หรือช่องโจรที่สุดแล้ว นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ